Hello, good morning. Welcome back to our in class online again. Welcome all my cute students again with the new topic is Our weekend. Our weekend นะคะ เรากลับมาเจอกันใน Unit 6 ซึ่งเป็น Unit ใหม่ในเรื่องของ Our weekend อีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียน ซึ่งเป็นบทเรียนใหม่ที่จะเกี่ยวกับ the time that you spend with your family and your friends, just like traveling or do some activities on your weekend. จะเป็นการทำกิจกรรมนะคะ หรือว่าการไปท่องเที่ยวต่างๆกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนนะคะ ซึ่งเราจะมาดูซิว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษในบทนี้มีอะไรกันบ้าง มาเลยเดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูนะคะนักเรียน ในนี้เราจะแบ่งนะคะเป็น 3 หมวดก็คือมี vocabulary workbook แล้วก็ homework นะคะ หรือว่า assignment ที่คุณครูจะให้นักเรียนไปทำในวันนี้ แต่ก่อนหน้านี้เราจะมาดูก่อนว่าในบทนี้นะคะมีคำศัพท์อะไรบ้างนะคะ มาเริ่มกันที่คำแรกเลยนะคะก็คือ we go swimming.
We go swimming.
We go swimming. เก่งมากค่ะนักเรียน คำนี้ล่ะคะ we go shopping.
We go shopping.
We go shopping.
We go shopping.
Excellent. Shopping ก็คือการซื้อของนะคะ ถ้าใครชอบไปซื้อของก็จะใช้ทับศัพท์เป็น shopping นะคะ And we go camping.
We go camping.
We go camping.
We go camping.
Camping นะคะ มีความหมายว่าเป็นการที่เราไปพักตามที่สถานที่ต่างๆนะคะ โดยมีการกางเต็นท์บ้างนะคะ ก่อกองไฟบ้างนะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะชอบนะคะ And the next one, we go to the movies.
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 Go to the movies นะคะ หมายถึงว่าเราเนี่ยไปรับชมภาพยนตร์นะคะ ที่โรงภาพยนตร์นั่นเอง หรือโรงหนังนะคะนักเรียน We go to the movies. Very good ค่ะนักเรียนเก่งมาก อันนี้เป็น we go for a picnic.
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 A picnic นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยเตรียมอาหารง่ายๆนะคะ ไปรับประทานตามสถานที่ที่เป็นสวนสาธารณะ หรือสถานที่ท่องเที่ยวที่เปิดโล่งนะคะ จะเรียกว่า we go for a picnic พวกเราไปปิกนิกกันนะคะ ซึ่งเด็กๆในต่างประเทศเนี่ยจะนิยมกันมากเลยนะคะ Alright, and the last one, We go to the beach. We go to the beach.
We go to the beach. We go to the beach.
We go to the beach นะคะ The beach ตัวนี้ B E A C H นะคะ หมายถึงชายหาดนะคะ จะเห็นว่าในช่วงหน้าร้อนนะคะ ก็จะมีคนไป the beach กันเยอะมากเลยนะคะ Alright นักเรียนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอ่านออกเสียงไม่ทัน หรือว่าอยากจะอ่านออกเสียงอีกครั้งนะคะ ให้กด replay มาอีกรอบนึงเนาะ เดี๋ยวครูจะพาไปทำแบบฝึกหัดต่อกันเลยนะคะ นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัดขึ้นมาได้เลย
We go to the beach.
โอเคนะคะ เรามาถึงในส่วนของ workbook page number 57 นะคะ 57 หรือว่าหน้าที่ 57 ในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ โดยคุณครูจะพานักเรียนเนี่ยทำในส่วนของด้านบนก่อนก็คือข้อ A ใหญ่เนาะ ซึ่งจะมีรูปภาพนะคะทั้งหมด 6 รูปภาพ คุณครูเนี่ยจะเปิดเสียงของ native speaker ให้นักเรียนฟังว่าเขาเนี่ยพูดคำศัพท์ของภาพไหน แล้วให้นักเรียนเติมตัวอักษร A B C D E F ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมใต้รูปภาพนะคะ เรียงตามลำดับคำศัพท์หรือประโยคที่เขาจะพูดให้ถูกต้องเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปเลยนะคะ คุณครูจะเปิดเสียงให้ฟังก่อน Are you ready? Absolutely yes. Okay, 1, 2, 3.
We go for a picnic.
We go for a picnic. ให้นักเรียนเติมตัวอักษร A ลงไปที่ช่องสี่เหลี่ยมใต้รูปภาพของคำว่า we go for a picnic นะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูจะรันไปเลยนะคะ รอบละ2ครั้ง แล้วให้นักเรียนเติมลงไปก่อนเลย ถูกผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันพร้อมกันนะคะ
We go swimming.
We go swimming.
We go swimming. We go camping.
We go camping.
We go camping. We go to the movies.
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 We go shopping.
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 We go to the beach.
We go to the beach.
We go to the beach.
We go to the beach. Alright ทั้งหมด 6 เสียงนะคะนักเรียน ถ้ายังเติมไม่เสร็จสามารถ stop แล้วก็กด replay ใหม่อีกครั้งนะคะ อย่าเพิ่งรีบไปดูเฉลยนะ ลองฟังดูก่อนนะคะ โอเค ถ้าในที่นี้เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูเฉลยก่อนนะคะนักเรียน ใครยังไม่เสร็จนะคะ ให้ stop ไว้ก่อนเนาะ ใครเสร็จแล้ว let's go.
We go to the beach.
<laughs> โอเค นะคะ นี่คือเฉลยนะคะของแบบฝึกหัดนี้ ก็ตามนี้เลย ตัว A นะคะ
We go for a picnic.
ตัว B
We go swimming.
C
We go camping.
D
We go to the movies.
E
We go shopping.
and F
We go to the beach.
Go to the beach โอเค ลงท้ายนะคะ แล้วเรียนลองตรวจซิว่าตัวเองทำถูกต้องไหม ถ้าใครยังไม่ถูกนะคะ ไม่เป็นไร อาจจะ เอ๊ะ เมื่อกี้เราฟังพลาดไปหรือเปล่า ให้ลองกลับไปฟังใหม่อีกครั้ง จะได้เป็นการฝึก listening skill ด้วยนะคะ
We go to the beach.
โอเค มาถึงการที่นักเรียนเนี่ยจะต้องไปทำ homework หรือว่า assignment แล้วในช่วงของวันหยุดสุดสัปดาห์สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ โดยคุณครูเนี่ยจะให้นักเรียนไปฝึกถามนะคะ กับคนรอบข้าง ผู้ปกครองหรือว่าเพื่อนนะคะ โดยคำถามเนี่ยจะใช้เป็นคำถามภาษาอังกฤษนะคะ ดังนี้เลย
What do you do on your weekend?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  Just one more time.
What do you do on your weekend?
Nice นะคะ แปลว่าคุณเนี่ยทำอะไรในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ ซึ่งคนที่จะตอบนักเรียนมาเนี่ย ถ้าเขามีคนเดียวเขาไปคนเดียว เขาก็จะตอบว่า I go shopping. I go shopping ซึ่ง go shopping นะคะ คุณครูเพียงแค่ยกตัวอย่างมาเท่านั้น เขาจะไปไหนเนี่ยก็เป็นเรื่องของเขานะคะ ให้เขายกตัวอย่างคำมาเลย ส่วนเราเนี่ยอาจจะลองถามตัวเองแล้วก็ตอบตัวเองก็ได้ สามารถเอาคำศัพท์นอกเหนือจากนี้ หรือว่าเอาคำศัพท์ที่คุณครูได้สอนไปเนี่ยมาตอบได้นะคะ ถ้าเขามีคนเดียวเห็นไหมที่คุณครูบอกถ้าเขามีคนเดียวเหมือนเจ้าหมีเนี่ยมีตัวเดียวเห็นไหมคะ เขาก็จะใช้ประธานเป็น I I go shopping I นะคะ แปลว่าฉันนะคะ แต่ถ้าเขามีหลายคนล่ะ เห็นไหม เจ้าหมีมี2ตัวแล้ว มีหมีหมวกสีแดงและหมีหมวกสีส้มนะคะ เราก็ยังจะใช้คำถามเดิมเลยก็คือ What do you do on your weekend? What do you do on your weekend? คุณทำอะไรในวันหยุดสุดสัปดาห์ ซึ่งถ้าเขามี2คน เขาก็จะใช้ประธานเป็น we เห็นไหมคะ We go shopping. We go shopping. We หมายถึงพวกเรา ซึ่งหมายถึงมีคนตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะ ก็คืออย่างตัวอย่างนี้เลย ถ้าเขาไปกันหลายคนนะคะ หรือเราไปกันหลายคน ก็จะใช้ we go shopping ซึ่ง assignment ในครั้งนี้นะคะ จะให้นักเรียนลองไปถามผู้ปกครองหรือคนรอบข้างเพื่อนฝูงนะคะ โดยใช้ประโยคคำถามนี้ ให้เขียนประโยคคำถามลงสมุดนะคะ จากนั้นไปถาม แล้วก็เขียนประโยคคำตอบลงในสมุดเช่นเดียวกัน ให้นักเรียนเขียนเป็นข้อๆเลยนะคะ จะถามกี่คนก็ได้ค่ะ อยากให้ได้ตั้งแต่ 2 คนขึ้นไปก็จะดี จะได้เป็นการฝึกถาม แล้วก็ฝึกฟัง หรือเราอาจจะเป็นคนตอบเองก็ได้นะคะ ให้นักเรียนลองดูนะคะ Alright Okay. Thank you for your join this online classroom นะคะ ขอบคุณมากเลยที่นักเรียนเข้ามาร่วมสนุกใน online classroom ครั้งนี้ ซึ่งถ้าใครมีข้อสงสัยมีคำถามนะคะ If you have some question, you can leave the question under the clip นะคะ สามารถทิ้งคำถามไว้ที่ใต้คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ พร้อมกับชื่อจริง ชั้นเลขที่นะคะ ให้เรียบร้อยเหมือนเดิมเลย เพื่อเป็นการเช็คว่านักเรียนเข้าเรียนนะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ ถ้าใครไม่เข้าใจอย่างที่บอกถามได้ตลอดเวลานะคะ ทำการบ้านส่งเรื่อยๆจะได้ไม่มีงานพอกเนาะ โอเค See you later with the next clip. Alright, enjoy your weekend. Bye bye.